Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้ ให้เงินคืน เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง พี ยู บี จี Mobile อาร์ โอ วี Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน หรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาเกี่ยวกับการบอทเกม Arch War นะครับวันนี้ผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำนะฮะนี่แหละครับแอป ยู จี Phone เป็นแอปพลิเคชันที่เปรียบเสมือนคลาวด์บนมือถือนะฮะที่จะให้เพื่อนๆสามารถเปิดบอทเกมเอาไว้ได้ตลอดเวลา โดยไม่จำเป็นต้องเปิดเครื่องทิ้งเอาไว้นะฮะตัวละครในเกมก็ยังปลดเอาไว้ให้ได้ตลอดเวลาเลยนะฮะซึ่งเหมาะมากๆเพราะเราจะได้ไม่ต้องเปิดเครื่องทิ้งไว้ทำให้สิ้นเปลืองค่าไฟหรืออุปกรณ์เสื่อมสภาพไวกว่าที่ควรนะฮะ ยู จี Phone คือคำตอบตรงนี้เลย ราคาถูกมากๆนะครับเริ่มต้นเพียงวันละสิบ บาทเท่านั้นเอง โดยแพ็กเกจที่แนะนำนะฮะก็คือ จี วี ไอ พี ซึ่งราคาต่างกับแพ็กเกจเริ่มต้นแค่วันละ สอง บาทเท่านั้นนะฮะแต่ได้ประสิทธิภาพที่ดีมากขึ้นลื่นไหลขึ้นนะครับยังไงถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถสมัครใช้งานได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะบ๊ายบาย
เนี่ย
เออ รีโมท มีมีด้วงปะวี
อะไรนะครับ
มีด้วงปะ
มีฮะ
เปิดด้วง กดหน่อยกด
ไป
กดหน่อยแม่กดหน่อย น่าจะเป็นกระเทยนะคนเนี้ยเจ๊พงเนี่ย
ใช่ตั้งชื่อขนาดนี้
ตากูหาย ร้อยตุย แฟนอย่างเดียวด้วย
ไม่ชุบนะ เฮ้ยเดี๋ยว ทำไม damage มันกลายเป็นสีเขียวอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ฮะ
damage มันกลายเป็น heal อ่ะ
อ่าเวทลงไม่ได้เวทลงไม่ได้ไม่ต้องเวท ความยิง
พระแม่งหลับ
รับเฉย ทำไมเปลี่ยนไม่ได้อะ กินยาให้อีกรอบแล้วกัน
ดวงแตก
Yeah. ฮัลโหล ฮัลโหล ฉันอยู่นี่ ฮัลโหล อะ
พระมันแตกไปแล้ว
อะตัวเหรอ ไม่เป็นไรรอ รอชุบ รอชุบ
พระแม่งชุบขึ้นมาแม่งก็กลับไปนอนตายห่าอีก
เหนื่อยเลยโกเลย
อ๋อเลื่อนเพิ่มต้องใช้เมเทโอโอเคขอบคุณมากคุณธนพัฒน์ วิเจ็ดเก้าแสนหก
คนเดียวเดียวได้
ตีเบา ถ้าเล่นแรกๆอะเลเวลมันจะขึ้นเร็วครับจนของมันขึ้นไม่ทัน แล้วเราใส่ของเป็น เซต คาวิตี้มาเปลี่ยนเป็นเซตเมเทโอ
ตื่นมาเด็กๆตื่นมา
พระเพอะแม่งไม่กดติดตามไม่อะไรทั้งสิ้น
พระกูหลุดไปแล้ว
ดีไหมไม่น่าผ่านนะถ้าไม่มีพระ
ผ่านผ่านมา ช่วยผมช่วยผมช่วยผม
ผม Meteor มัน cooldown เร็วมาก ห้าวิ
ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นให้หน่อย ตามมาตามมา ปั่นกับผมใครจะตายก่อนกัน
เดี๋ยวคุณต้องมันดึกหน่อยนะวันนี้นะครับผมไม่หน่อยอะ <laughs> เยอะเลย แชท
เรื่อยผมช่วยผมช่วย
รูปหายไปไหนวะแป๊บนึง ใครพิมพ์อะไรมานี่ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย โอ้โหสวัสดีทุกคนด้วยนะครับโอ้โห ในในใน YouTube ตอนแรกแชทมันหายว่าแล้วไม่เห็นแชทใครขึ้นเลยโอ้โทษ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 ทุกคน
ไปหาพระแป๊บ
ต้องลงอีกรอบหนึ่ง แปดใบหน้าไป modify ยิ่งนัก อีกห้านาที บอสเกิด สิบเอ็ดเลเวลแทบไม่ขึ้น
พระกูจะเอาพระ ไม่ทันก็ออกฮีโร่ก็ได้ไง ไหนก็ได้
โอ้ฮีโร่มัน มันไม่มีประดับสองรูดิพี่
พรอนเทราคือศูนย์กลาง
ขอดูออฟแมวเหรอครับออฟแมวทั้งตัวได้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 เดี๋ยวให้ดูนะครับ นะ โอ้สิบเอ็ดยากไหมครับโอ้สิบเอ็ดอะโคตรง่ายเลยครับเพราะว่าชุฟุกตีติดไง แต่ว่าขึ้นสิบสองแม่งโอ้โห หนังชีวิต <laughs> ขึ้นสิบสองจริงๆขึ้นสิบนี่คือโคตรยากเลยนะ
ไอ้เหี้ยไม่มีใครพิมพ์เลยเหรอวะ เออ มาแล้ว จบ กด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 อีหนูกด
มันจะจะเอฟแล้วยังไม่กดอีกด้วย
อะไรเข้ามา เราแบกอยู่แล้ว เปิดด้วงมาเลยเปิดด้วงมาเลยพี่ มาแล้วไอ้คนหนึ่งไม่มา ปล่อยไม่ค่อยไม่ค่อยมีประโยชน์
อ๋อมีคนจะขอดูออฟแมวนี่เออใช่ ทันไหม <laughs> ทันแหละ ออฟแมวนะครับส่วนหัวใช้สุ่มได้บีคอน แล้วก็ส่วนที่ใช้สุ่มได้เป็น Sharp Battle ส่วนปากสุ่มได้ Fortitude เสื้อก็ Sharp Battle นะครับผมอาวุธเนี่ยเป็น Magic Damage อันนี้ดีหน่อย แล้วก็โล่เป็น Fortitude อ่า มี Fortitude ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลย Tranquility ต้านครินะครับผมผ้าคลุมรองเท้าเป็น
เออ
Fortitude เหมือนกันนะ ประดับเป็น Magic Damage กับ Magic Damage นะครับแล้วก็อันนี้เป็น Wisdom ต้องรีออฟอีก หลายอย่างนะครับจากที่ดูแล้วตอนนี้ต้องรีออฟอีกหลายอย่างเลย นะแต่ว่าต้องหาพวกเหรียญแมวให้ได้ก่อน
ยาเขายังนั่งอยู่เลย ปล่อยมันอย่างนั้นนะ พันห้าแล้วเว้ย
เออมีดวงสบายนะ
มีด้วยต้องมี damage ด้วย
เออรอบที่แล้วมันไม่ไม่สบายอย่างนี้
<laughs> ผมต้องการคือขอให้ผมมีด้วงมีพระแค่นั้นพอผมแบกได้ มีด้วงมีพระมีพีทสามคนเลยจบ เข้ามาลูกเข้ามา เรากูว่ากูโดนอะไร